เสียงเริ่มต้นช้าๆพร้อมดนตรีเร้าใจ ในโลกที่ท้องฟ้าไม่เคยหลับไหล เสียงเครื่องยนต์เจ็ตคำรามก้องเหนือเมฆา คือสัญลักษณ์แห่งพลังและความก้าวหน้าของมนุษยชาติ วันนี้ ประเทศไทยได้เปิดศักราชใหม่แห่งยุคการบินเหนือเสียง MiG สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง ที่จะเปลี่ยนแปลงนิยามของคำว่า เร็วที่สุดไปตลอดกาล เสียงเข้มขึ้น จากห้องปฏิบัติการลับสู่ท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต นักบินไทยผู้เปี่ยมด้วยหัวใจแห่งนักรบกำลังยืนอยู่เคียงข้างเทคโนโลยีจากอนาคต MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่มันคือ อสูรเหล็กแห่งท้องฟ้า มันบินได้ไกลลกว่าที่เราคิด เร็วกว่าเสียงที่เราฟัง และแข็งแกร่งกว่าเหล็กทุกชนิดที่มนุษย์เคยสร้างมา เสียงสงบลงชั่วครู่แล้วเข้มข้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเครื่องยนต์เปิดทำงานแรงขับดันจากเทอร์โบเจ็ตคู่แฝดจะพุ่งทะลวงอากาศ ความเร็วระดับ Mach สี่ Mach ห้า ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ ทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นสู่ฟ้าคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทย พร้อมจะยืนอยู่ในแนวหน้าแห่งเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ เสียงดนตรีโอบล้อม MiG สี่สิบเอ็ด คือผลลัพธ์ขององค์การร่วมมือระดับนานาชาติ และเป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย จากรุ่นสู่รุ่น นักบินไทยได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่เพียงเป็นผู้ควบคุมเครื่องบิน แต่เป็นผู้ปกป้องผืนฟ้าแห่งสยาม เสียงเข้มเร้าใจ ในห้องนักบินแสงจากจอควบคุมสะท้อนบนหมวกกันน็อกของนักบิน เสียงเตือนของระบบ เอ ไอ ดังขึ้นพร้อมเสียงหายใจที่หนักแน่น ทุกวินาทีคือการตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหวคือความแม่นยำระดับชีวิต และเมื่อคำสั่ง ยกเครื่องขึ้น ดังขึ้น MiG สี่สิบเอ็ด ก็จะพุ่งขึ้นราวกับลูกศรแห่งฟ้า ปล่อยควันสีเงินเป็นทางยาวบนท้องฟ้า เหมือนลายเซ็นของชาติไทยที่ถูกเขียนไว้เหนือขอบฟ้า เสียงดนตรีเข้มขึ้นสะท้อนพลังและความยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าเหนือประเทศไทย ไม่ใช่เพียงเวทีแห่งการบินแต่คือสมรภูมิของเกียรติยศและศักดิ์ศรี MiG สี่สิบเอ็ด คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีและหัวใจของนักบินไทยรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงนุ่มลึก ใต้หมวกกันน็อกนั้นไม่มีแค่ใบหน้าของนักบิน แต่มีหัวใจที่เต้นเพื่อแผ่นดินไทย ทุกการบินขึ้น คือคำสัญญาต่อชาติ ว่าพวกเขาจะปกป้องฟ้าไทยไว้ด้วยชีวิต เสียงดนตรีสงบแล้วค่อยๆสูงขึ้น เครื่องยนต์แรงขับระดับ Mach สี่เปล่งประกายภายใต้แสงอาทิตย์ ปีกโลหะสะท้อนสีทองของรุ่งอรุณ เหนือเส้นขอบฟ้า MiG สี่สิบเอ็ด ของไทยโบยบินดั่งเทพเจ้าแห่งลมและไฟ ทุกภารกิจที่มันออกบินคือการส่งสารจากสยาม บอกกับโลกว่าเราพร้อม พร้อมจะปกป้องพร้อมจะยืนหยัด พร้อมจะเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งน่านฟ้าโลก เสียงบรรยายเข้มขึ้นด้วยพลัง นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ จากอดีตที่เราผ่านพ้นสู่อนาคตที่เรากำลังสร้าง กองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังป้องกันประเทศ แต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคีความกล้าและศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคน MiG สี่สิบเอ็ด จะไม่เพียงแค่บินบนท้องฟ้า แต่มันจะบินอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกดวง เสียงดนตรีถึงจุดพีคทุกครั้งที่เครื่องยนต์คำราม ทุกครั้งที่แสงไฟเจิดจ้าบนท้องฟ้า คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย นี่คือพลังแห่งอนาคต นี่คือเสียงของความกล้า และนี่คือ MiG สี่สิบเอ็ด ของไทย เสียงดนตรีค่อยๆจางลงเหลือเพียงเสียงลม บนท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชาติไทยจะยังคงโบยบินต่อไป เสียงปิดท้ายเบาๆ เพราะเราคือ นักรบแห่งฟ้าไทย เสียงดนตรีเข้มขึ้นสะท้อนพลังและความยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าเหนือประเทศไทย ไม่ใช่เพียงเวทีแห่งการบินแต่คือสมรภูมิของเกียรติยศและศักดิ์ศรี MiG สี่สิบเอ็ด คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีและหัวใจของนักบินไทยรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงนุ่มลึก ใต้หมวกกันน็อกนั้นไม่มีแค่ใบหน้าของนักบิน แต่มีหัวใจที่เต้นเพื่อแผ่นดินไทย ทุกการบินขึ้น คือคำสัญญาต่อชาติ ว่าพวกเขาจะปกป้องฟ้าไทยไว้ด้วยชีวิต เสียงดนตรีสงบแล้วค่อยๆสูงขึ้น เครื่องยนต์แรงขับระดับ Mach สี่เปล่งประกายภายใต้แสงอาทิตย์ ปีกโลหะสะท้อนสีทองของรุ่งอรุณ เหนือเส้นขอบฟ้า MiG สี่สิบเอ็ด ของไทยโบยบินดั่งเทพเจ้าแห่งลมและไฟ ทุกภารกิจที่มันออกบินคือการส่งสารจากสยาม บอกกับโลกว่าเราพร้อม พร้อมจะปกป้องพร้อมจะยืนหยัด พร้อมจะเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งน่านฟ้าโลก เสียงบรรยายเข้มขึ้นด้วยพลัง นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ จากอดีตที่เราผ่านพ้นสู่อนาคตที่เรากำลังสร้าง กองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังป้องกันประเทศ แต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคีความกล้าและศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคน MiG สี่สิบเอ็ด จะไม่เพียงแค่บินบนท้องฟ้า แต่มันจะบินอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกดวง เสียงดนตรีถึงจุดพีคทุกครั้งที่เครื่องยนต์คำราม ทุกครั้งที่แสงไฟเจิดจ้าบนท้องฟ้า คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย นี่คือพลังแห่งอนาคต นี่คือเสียงของความกล้า และนี่คือ MiG สี่สิบเอ็ด ของไทย เสียงดนตรีค่อยๆจางลงเหลือเพียงเสียงลม บนท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชาติไทยจะยังคงโบยบินต่อไป เสียงปิดท้ายเบาๆ เพราะเราคือ นักรบแห่งฟ้าไทย เสียงดนตรีเข้มขึ้นสะท้อนพลังและความยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าเหนือประเทศไทย ไม่ใช่เพียงเวทีแห่งการบินแต่คือสมรภูมิของเกียรติยศและศักดิ์ศรี MiG สี่สิบเอ็ด คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีและหัวใจของนักบินไทยรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงนุ่มลึก ใต้หมวกกันน็อกนั้นไม่มีแค่ใบหน้าของนักบิน แต่มีหัวใจที่เต้นเพื่อแผ่นดินไทย ทุกการบินขึ้น คือคำสัญญาต่อชาติ ว่าพวกเขาจะปกป้องฟ้าไทยไว้ด้วยชีวิต เสียงดนตรีสงบแล้วค่อยๆสูงขึ้น เครื่องยนต์แรงขับระดับ Mach สี่เปล่งประกายภายใต้แสงอาทิตย์ ปีกโลหะสะท้อนสีทองของรุ่งอรุณ เหนือเส้นขอบฟ้า MiG สี่สิบเอ็ด ของไทยโบยบินดั่งเทพเจ้าแห่งลมและไฟ ทุกภารกิจที่มันออกบินคือการส่งสารจากสยาม บอกกับโลกว่า เราพร้อม พร้อมจะปกป้องพร้อมจะยืนหยัด พร้อมจะเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งน่านฟ้าโลก เสียงบรรยายเข้มขึ้นด้วยพลัง นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ จากอดีตที่เราผ่านพ้นสู่อนาคตที่เรากำลังสร้าง กองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังป้องกันประเทศ แต่คือ